ครับสวัสดีตอนเย็นวันอังคารนะครับวันที่ 11 ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเริ่มมีอากาศเย็นแล้ววันนี้ก็พามาดู แปลงข้าวนะครับที่ผมเคยพามาดู ที่ว่าแกไม่ใส่ปุ๋ยแต่ก็ฉีด ใช้ฉีดเอานะครับใช้เรียกว่าฮอร์โมนนะ ต้นข้าวจะสูงใหญ่มากครับนี่ น่าจะเกือบ2 เมตรได้มั้งถ้าลงไปก็2 เมตรแล้วครับเนี่ย ดูครับ สูงมากครับเนี่ย เลยผมไม่ได้มีอะไรเปรียบเทียบ ก็จะมาพามาดูว่า <clears throat> การไม่ใส่ปุ๋ยเลยเนี่ยแล้วฉีดเอาเนี่ยมันได้ไหมครับมันเป็นยังไงครับพูดง่ายๆก็ แปลงนี้ก็ดูเขียวดีครับ อาจจะถ่ายค่ำไปหน่อย อันนี้ก็จะมีปลายใบเหลืองๆแต่ว่าลำต้นสูงมากครับก็ตั้งท้องแล้วล่ะ นี่ครับ ท้องกลมละ คือว่าแปลงนี้ไม่ใช่ว่าไม่ใส่ปุ๋ยรับรวงอย่างเดียวนะครับก็ไม่ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ แถมยังมีล้มอีกตรงนู้นเดี๋ยวพาไปดูครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าการไม่ใส่ปุ๋ยนี่ หรือการฉีดเนี่ยมันจะสู้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อยู่แล้วนี่ครับข้าวล้ม แกเคยบอกอยู่ว่าถ้าใส่ปุ๋ยเนี่ยล้ม ข้าวจะงามจะล้มนี่ขนาดไม่ใส่ปุ๋ยนะครับเนี่ย เพราะว่าดินแกดี ก็ปลายอาจจะเหลืองๆมันก็ธรรมดาครับปกติขนาดใส่ปุ๋ยก็ยังเหลืองเลย แต่ว่าพอดี ฉีดมันก็สู่ ฉีดก็สู่ใบมันก็สู้ใส่ทางดินมาอยู่แล้ว ต้องยอมรับว่ามันก็เหลืองนะครับ แต่ต้องดูผลผลิต ตอนผลผลิตออกมาอีกที ตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่า เมล็ดมัน หรือรวงมันเต็มขนาดไหน แต่ก็ยังนะครับ จะเห็นชัดๆว่ายังไม่เหลือง ก็ที่ว่าแกจะใช้ 4T อะไรล่ะซองละ600นะครับ ก็คืออย่างที่เห็นครับก็ต้องเสนอตามความเป็นจริงครับ เสนอบางทีเราจะไป เอาแต่ด้านบวกอย่างเดียวก็ไม่ได้ก็ เสนอด้านจริง เราจะได้รู้เห็นกันไปครับว่า การฉีดปุ๋ยทางใบ ถ้าไม่ใส่ทางดินได้ไหมมันก็ได้ครับ แต่ว่ามันก็นี่อย่างที่เห็นนี่นะครับ ก็คือมันจะเหลืองแหละถ้าใส่ทางดินเนี่ย ไม่ใส่ทางใบก็ยังไม่ฉีดทางใบก็ยัง มีมันก็มีประโยชน์มากกว่าอยู่แล้วแหละแต่ว่าไอ้ที่เขาฉีดทางใบเพราะเขาเสริม พวกธาตุรองที่มันขาดไป อาจจะเติมมานิดๆนะครับ ยาวไปนู่นครับ ที่พาเดินดูเรื่อยๆครับ นี่เป็นข้าวพระราชทานอะไรครับแกก็บอกมาแกก็ไม่บอกว่ามันเป็นข้าวอะไรนะครับ นะครับล้มเลยครับเนี่ย นี่ขนาดแกบอกว่าไม่ใส่ปุ๋ยนี่ยังล้มเลยครับเนี่ย เป็นที่ดินดีแกมันหน้าแล้งแกปลูกพืชปลูกอะไร มันก็เป็นที่ต้นข้าวพันธุ์ข้าวด้วยไหม ด้านนี้จะมุมกว้างครับ นี่ครับ ต้นข้าวจะสูงสูงมาก เข้าไปนี่เหมือนป่าอ้อยเหมือนดงอ้อยเลยครับนี่ถ้าไม่ติดคะนานี่คือไม่มิดหัวละ เราไม่เดินบนคะนาถ้าลงไปถึงมิดหัวเลยนะครับเนี่ย แต่แปลงนี้ก็สวยครับเนี่ย ข้าวจะไม่ค่อยแตกกอนะครับเพราะว่าแกไม่ได้ใส่ปุ๋ยแต่ว่าต้นมันใหญ่มันเป็นกระพันข้าวมันสูงนะครับดู ก็ไม่แตกมากก็มีแค่ 4-5 ต้นเอง เป็นข้าวนาดำด้วย นี่ครับ แต่ข้าวก็จะงาม สูง แล้วตอนออกรวงจะพามาดูอีกทีครับ นี่ครับยกจนเมื่อยแขนนะครับน้ำท่วม ท่วมหัวเลย มัน ครับวันนี้ก็ พามา ชม แต่เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวก็จะพาไปดูเรื่อยๆนะครับ แปลงไหนที่ ใส่ปุ๋ยอะไรสูตรไหนแต่ว่าแปลงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแค่ฉีดเอา ครับขอบคุณครับ